โอ้ พี่น้อง ใส่โล ใส่โลผมพี่น้อง นี่นักหนาทีเนาะ
อันกลับไกลเลย
ปลาครับพี่น้อง สูบปลาครับผม มาลุ้นมาแยงปลานำกันครับมื้อนี้ ว่าสิได้ปลาหลายบ่ครับผม ปลาน้อยปลาใหญ่ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม ก่อนชมคลิปฝากกดติดตามช่องคนโส้ชาแนล เป็นกำลังใจด้วยครับผม ขอบคุณครับ ใช้เครื่องสูบครับผม พี่น้องดูครับ วันนี้ดูผลงานปลา ดูด้วยสายตาปลาเยอะครับผม จะไม่รู้สูบมันแล้วจะได้ปลาหรือเปล่านะครับผมพี่น้อง ครับ พอสมควรครับพี่น้อง รกมากครับผม <laughs> วันนี้ถ้ามีปลาก็มี ถ้าไม่ได้ก็เพราะมันรกนี่แหละครับผม รกแล้วก็โคลนครับ โคลนเยอะมากนะครับ อันนี้เป็นจุดที่กั้นไว้ครับ กั้นไว้นะครับผม จะทำเป็นสองล็อกครับผม ล็อกล่างกับล็อกบนนะครับพี่น้อง นี่เป็นหน่อไม้ครับ หน่อไม้กำลังใหญ่ครับผม กำลังเป็นหน่อผม หน่อไม้นะครับ ไปบาล็อกเนาะ บาล็อกเนาะ ฮะ บาล็อกไป อันนี้มากับลุงดุม ดุมของแท้ ของแท้แน่นอน ผอ.เอก็มา เสียเพะเสียไง เสียคือปลาพี่น้อง เสียคือปลา ปูเพะ ปูเพะคือหลาย เสียปูเพะคือปลาหลาย ภาษาโซ่พี่น้อง ภาษาโซ่ครับผม สูบปลาคือสูบเสีย สูบเสีย ภาษาโซ่ ได้ ได้หรือไม่ได้ บืนหะมาบืน บืนหะมาบืน บืนคือได้ แต่บืนคือไม่ได้นะครับพี่น้อง ภาษาโซ่คร่าวๆ ครับผม สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ฟังคลิปดูคลิปแล้วก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้คนโซ่ด้วยนะครับผม ช่องน้อยๆ ครับ ช่องน้อยๆ เพิ่งเปิดใหม่ครับผม อยากจะเป็นยูทูบเบอร์นำพระเจ้าคือกันนะครับ คนโซ่ครับ คนโซ่กุสุมาลย์ครับผม โซ่โพธินะครับ อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนครนะครับพี่น้อง ภาษาโซ่เป็นภาษาท้องถิ่นนะครับ เป็นภาษาพื้นบ้านที่สืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับผม ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 3 ที่ 4 พู้นแล้วครับ พื้นเพของคนโซ่ก็เพิ่นว่ามาแต่ฝั่งลาวพู้นแล้วครับผม ตำนานเพิ่นก็ว่าอพยพมาสองเทื่อครับผม เทื่อแรกก็สมัยพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะครับผม เทื่อสองสมัยสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับผม รัชกาลที่ 3 นะครับ ครับผม หอยขมหอยขม หอยจูบพี่น้อง ภาษาผมบ้านผมเอิ้นว่า โอ้ กลอระก้อยพี่น้องกลอระก้อย เก่งหน่อยตัวนึง ถึกปลาหลอกแล้วงานเนี่ยปลาหลอก เนาะ เก่งครับผม เก่งน้อยเก่งน้อย เบิ่งน้องเบิ่ง หกครับพี่น้องเอ้ย สิได้กิน โอ้พี่น้องโอ้ยตายตาย มีแต่ปลาซิวพี่น้อง ปลาใหญ่ยังบ่เห็นจักตัวครับผม เอาเดี๋ยว เกมยังไม่จบครับผมอย่าเพิ่งนับศพทหารเพิ่นว่า ยาวต่อไปพี่น้องยาวยาวยาวต่อไปพี่น้องยาวยาวยาว ปลามเข้ารูพี่น้องเข้ารูมาแล้วครับผม
กระดอกปิดบอย
เฮ้ยไม่ต้องเดี๋ยวจับเอง อันนี้พี่น้องเบิ้ง ดูให้ดูทำให้ดู บอกว่าพี่น้องเบิ้ง ผมว่าอยู่ปลาไปใส่หมดว่ะ มันอยู่นี่นี่เอง
เข้ารู
โอ้โอ้พี่น้องโอ้โอ้ พี่น้องโลกว่า โลกว่าไปเลยจริง โอ้ปลาพี่ลูกนี่ พี่น้อง
นี่พี่โลกว่า
โอ้ นี่นี่เอ๊ะเอ๊ะ หนักไป โอ้พี่น้องไปลุกมาเออ
โอ้เจออะไร
บาดเจ็บพี่น้องบาดเจ็บเลยถึงเงียงแล้ว
จะกันยังไงอัน
โอ้
นางอาเซงแต่รู้ดิเตรียมนี่เด้
หมดหมดเสียง
เบ้นะ
อย่าปากนา พี่น้องปลาดูรูพี่น้องผมว่าปลาหายไปใส่มัดเราอยู่ที่มัดนี่ อย่าถึงงูนี่ครับนี่ โอ้ บางบางนั่น บางบางบางกว่านี่
โอ้ยไอ้
พี่น้อง ปลา
นี่เอา นี่
โอ้พี่น้องปลาเข้าห้อง โอ้พี่น้องเบิ้ง
จะกันเด้อแต่เอาเยอะเด้
โอ้ แดดนี้หมก
โอ้โอ้โอ้ โอ้
โอ้ โอ้ โอ้พี่น้อง เซโลเซโลพี่น้อง นี่นักหนาที่ไหนครับ
อันกลับไกลเลย
พี่น้องพี่น้องพี่น้องครับผม ไซโลครับผมพี่น้อง
โอ้
มันไหมครับมันไหม โอเค เอ๊ะโจเอ๊ะโจดี
สี่เขาบอกอันกล้วยเอาอย่างนี้
ไหนเอาหาไม่ โอเคปลาอยู่ในหูโดนไล่น้องเอ้ยลึกปลา
เร่งเร่ง
ตอนนี้ในดาบเพิ่งกำลังจัดการ <laughs> ดาบเข้าหู ไล่ล่าปลาปลาช่อนใหญ่ นะครับผม ปลามเข้าอยู่ในรูครับพี่น้องนึกว่ายังไม่มีปลาที่แรกครับผม เดี๋ยวตอนท้ายค่อยมาดูว่าปลาจะเยอะแค่ไหนวันนี้ครับผมพี่น้อง ถอดเสื้อพร้อมโอ้ยหุ่นเนาะ ชมผลงานครับผม นี่พี่น้อง อันนี้ส่วนนึงครับผมเดี๋ยวนี่หอยกับปลา ครับผม ร่วมไหมอ่ะตัวนี้
เอาเลยคนก็ดู แล้วก็ พี่อ่อน
นี่พี่น้องผลงานครับผม อันนี้ส่วนหนึ่งครับผม นี่ครับตัว big size ครับ big size
โอ้สิแล้วก็พูดแล้ว
ตัวเดียวเขารอพี่น้องเอ้ย นี่เขาให้ผมมื้อนี้มันเนี่ย ทางเจ้า พี่น้อง เบิ้งครับพี่น้องปลาครับผม พี่น้องวันนี้ครับผม จ้า
อ่อนก็จงวัดเดี๋ยวไกลเปิดรับเด้อ
เบิ้งครับเบิ้งเกือบโลครับเกือบโลผมตอนแรกนึกว่าจะไม่มีปลาครับผมพอดี ไปจกอยู่ในรูนะครับผมก็ได้เลยครับผม
ไอโซ่โลแล้วเนาะ
เออ
ยกในรูเออจกอิสมะแม่บืนขนาด
ขนาดไหน โอ้ไม่ดอกขนาด
เหมาะ แบ่งเป็นสี่พูดไปไอโซ่
ฮะ ครับผม ปลาช่อนปลาดุกกับน้องหอยนะครับ ก็พอได้ แล้วแรงอยู่ครับผมพี่น้อง
พอแล้วพอแล้ว
แบ่งครับแบ่ง ปลาน้อยเลยนี่นะยุบเลยนะ
มาข้างแบกกระดุมเด้ ทำมีละเคาะได้ออกดุมเด้
แต่อินโทร
เขาอิดปันปะแข้งปันโทสกี้ รู้เด้
ตาดูละ กลอยกลอยต้องเป็นนะกลอย
หัวไอเดีย
เล่นั่นเลย
ยูทูบเบอร์
นี่ครับบ่เป็นเอา
บ่เกี่ยวกัน
โอ้แม่นโว้ย
เอาบ่แม่นตาสมองกำก็บ่ไปเสืองล่ะ
เอามีกล้องก็ <laughs>
ว่าแต่
เอ้ยกลอยให้กลอยเลยเฮ้ย โอ้นั่นแหละพี่น้อง งานสุดท้ายไปที่บอย
บ่แม่นได้
โอ้ตายตายตาย
งานสุดท้ายแล้วเขา
นี่ เป็นเอา กลอยกลอยนะเนี่ยเอาไปซิมกินนี่กลอย อีกกลอย
เทียมเหรอ
กลอยกี่ไงเสียไปซิมกินอีปอยแล้วมี บ่ละ อีกกลอยนี่กว่า
เนี่ยถุงขาดครับ
ที่ละเคาะผมมีเด้อผมเล็กปันที่ไปยืมประจำนี่เด้อ
ที่เลออนไม่เสียจะกันกับเชื่อมกูเด้
ไปเองก็เอาเนี่ย
งดดังละไม่ล่ะ
ผมมี
โอ้
แหน่
ปลาเข็งเข็งใครนู้
โอ้สบเข่ง เฮ้ย
มาที่อามีเสีย
เสียมล่างเรื่องก็อินสิไปยืม
ของคืออันไหน
มึงอีกกลองกว่าเนี่ยกลองกว่า
มึงไม่รู้นั่นเสียงกูอีกเด้อ
ไปไปก็ให้ดาบนะไปให้ดาบไปพูดกัน
นี่ได้มาผมก่อนวะ
เออ
แดงตัวพูดแล้วนะ
บอกค่อยเอาแต่หอยค่อยหอยค่อยปลาปลาหน่อย
กระดุมมาเจีย
ปลาหน่อยเบาเด้อ
ตั้งใหญ่รุ่นกินแป๊กได้ไม่อินรุ่นกี่อง
นี่นี่เก็บนะเก็บนี่นะเก็บสะพุนนะเอ้นี่ปลานี่นะ
อันนี้ไปเชื่อม
เออเอา
ได้
ให้เจ้ามันเอาเนี่ยค่อยเอาหอยค่อย
เชื่อมนี่ให้ลุงดุมซะนะ
ปอปอ
เออ
ปอปอ
อ๋อนี่จะดีเนาะ
ตอนนี้ก็เอ็นก็มักไปก็มักโยไต
เอ้ย โอ้ย
มาเก่งนี่
เอาไงนะ เอาเลย ค่อยเอาหอยมาเลยเด้
มาไปเข่งลงใส่มาหันตัวนี้
เอานี่เลย คุณยาย
ไอ้ยายนี่ไว้แก้วนะ
ตัวนี้ โอเคพี่น้อง แบ่งกันเรียบร้อยแล้วครับผม ได้พอกินครับ แล้วแลงอยู่นะครับผม
โตนะเนอะ
คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับผม ครับ งานนี้มีกระทะเลาะครับ ยอดหอยครับพี่น้อง
เนอะ โอ้ย ทำไมล่ะ
ครับ โอเคครับผมครับ คลิปนี้จบแค่นี้ครับผมครับ รอคุณนะก็ได้ สวัสดีครับ
เอาลบแล้ว